หลังจากผลการลงประชามติในแคว้นโดเนตสก์ ลูฮัน เคอร์ซอน และซาปอริเซียนะคะ บ่งชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบต่อการผนวกดินแดนเข้ากับรัสเซียนะคะ ทำเนียบเครมลินกล่าวว่าผู้นำรัสเซียปูตินจะประกาศอย่างเป็นทางการที่จะผนวกดินแดน4แคว้นเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ในวันศุกร์ที่ 30 กันยายนค่ะ ซึ่งเขาจะมีการลงนามในสนธิสัญญาผนวกดินแดนดังกล่าวร่วมกับผู้นำทั้ง4แคว้นนะคะ ในพิธีที่จะจัดขึ้นที่ทำเนียบเครมลิน สำหรับเรื่องของท่อส่งก๊าซนอร์ทสตรีมนะคะ หลังจากที่เขาตรวจพบเหตุก๊าซรั่วไหลจากท่อส่งก๊าซดังกล่าว 3 จุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา 29 กันยายนนะคะ เจ้าหน้าที่ของทางสวีเดนพบเหตุก๊าซรั่วไหลจุดที่ 4 จากท่อก๊าซนอร์ทสตรีมอีก สรุปครั้งที่แล้วนะคะ รั่วบนท่อนอร์ทสตรีม 1 2 จุด แล้วก็รั่วบนท่อนอร์ทสตรีม 2 นะคะ 1 จุด จุดใหม่รอยรั่วที่ 4 นะคะ อยู่ที่นอร์ทสตรีม 2 ใกล้กับรอยรั่วท่อคู่นอร์ทสตรีม 1 เหมือนกันค่ะ ท่อส่งก๊าซดำเนินการโดยก๊าซพรอมนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทก๊าซยักษ์ใหญ่ของรัสเซียอยู่ในระหว่างปิดการดำเนินการ แล้วก็ท่อส่งก๊าซทั้งสองเนี่ยยังคงมีก๊าซหลงเหลืออยู่นะคะ ภายในและสามารถสร้างความเสียหายใหญ่ได้ถ้าหากเกิดการระเบิดขึ้นได้ค่ะ